เด้อพี่น้อง สิพาจอบไปเบิ่งอีหยัง
<laughs>
เบิ่ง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 เด้อเบิ่งเด้อ โอ้ย
แลนน้ำบอสโจหลายบ่ได้ปั่นวิว
สี่มาแรงหรือหนึ่งมาแรง
สี่ตอนนี้สี่มาแรง
สี่มาแรงโอ
ใน YouTube สี่มาแรง
้ เห็นเขาอัปเดตอันนั้นว่าหนึ่งมาแรงเมื่อกี้
หนึ่งมาแรงหมวดทั่วไป
อ๋อ อันนี้หมวดไอ้ทั่วโลกเลย กำลังปั่น
กำลังนอนปั่นวิว
โอ
กลาง้เว้นค่าแลนน้ำบอดไปหอดบ้านพระโกดคน
ย อาเกยจะแม่นนาย
บ่เคยเห็นเครื่องบินไปเออพาบักลกน้ำไปเบิ่งเครื่องบิน พาเด็กหน่อยไปเบิ่งเครื่องบิน
ยามแลงก็มาปั่นวิว
นั่นก็มานอนปั่นวิวต่อ้
โอ ย คุ้มค่าบ่นี่
ทุ่มเทค่ะ <laughs>
คุ้มค่าโทรศัพท์สิพังบ่นี่
ทุ่มเทโพดบ่
โอ้ย จะแม่นนาย
เปิดสายชาร์จค่าพร้อม
ตั้งแต่อันมาฮอดนี่บ่ทันได้เซาอันบายโทรศัพท์อยู่ เอ
บ่มีแบตก็นอ้นเบิ่ง
ย ตานายคักเว้ยยายนี่ก็ได้
แม่น่าดูแต่
<laughs>
กะว่าคืนนี้สิได้บ่หนึ่งมาแลงนี่หือ
อุ๋งอิง
สิได้อยู่บ่นี่สี่หัวกะสี่หนึ่งเว้ย
โอ
แม่ชอบดูแต่อุ๋งอิงไม่เคย
้ย
4.6 แสนแล้
ดูอันอื่นบ้าง
วทำไมไม่มีไม่ติดหนึ่ง
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดเลย
เบิ่งหลานเพิ่น
โอ้ยหิวเข่าวก็หิว
<laughs> เบิ่งหลานเพิ่น หิวข้าวก็หิว หลานเริ่มอารมณ์หงุดหงิดเลยว่าเบิ่งแต่อุ๋งอิ๋งบ่เบิ่งอันอื่นแหน่ <laughs>
ข้าวเออยังไม่ได้ลวกผักเลยนะจะกินข้าวเนี่ย
โอ้ย อาจารย์สิกินข้าวจักโมงนี่
เดี๋ยวเบิ่งจบเพลงนี้ก่อน